ต่อที่เรื่องฟ้องกันอีกเรื่องหนึ่งครับเจย์
ค่ะ
ซี สามีของบิยองเซ่นะครับงานเข้าพี่เพราะว่ามีนักเขียนหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยฟ้องเขาบอกว่าเขาเนี่ยลอกเลียนแบบไปเอางานเขียนของคนอื่นมาเป็นของตัวเองครับ
อือหือ อืม
ฮิปฮอปผิวหมึก เจย์ ซี สามีสุดที่ love ของบิยอนเซ่ตกเป็นข่าวฉาวครั้งใหญ่ค่ะ เมื่อ Patrick White หนุ่มใหญ่วัย 42 ปี โร่ฟ้องศาลว่า เจย์ ซี ลอกงานเขียนของเขามาตีพิมพ์เป็นหนังสือขายดี Decoded ค่ะ เว็บไซต์อัปเดตความเคลื่อนไหวในแวดวงดนตรีฮิปฮอปทั่วโลก allhiphop.com รายงานว่าแพทริกยื่นฟ้องนักร้องดังเมื่อวันที่ 13 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยในคำฟ้องนะคะระบุว่าคอมพิวเตอร์ของเขาหายไปในปี 2009 แต่งานเขียนของเขาที่เขียนไว้ในคอมพิวเตอร์เครื่องนั้น ไปโผล่อยู่ในหนังสือ Decoded ของนักร้องดังที่วางแผงเมื่อปี 2010 ค่ะ ซึ่งเห็นได้ชัดนะคะว่า เจย์ ซี ลอกมาทั้งสำนวน สีสัน รวมทั้งบางวลีก็ยังใกล้เคียงกับงานเขียนของเขาอย่างไม่น่าเชื่อค่ะ แต่มาอ้างว่าเป็นงานเขียนมาจากความทรงจำของตัวเองค่ะ และเมื่อเขาติดต่อไปยังผู้เกี่ยวข้องนะคะ ก็ไม่ได้รับคำตอบใดๆ จึงต้องพึ่งศาลเรียกร้องค่าเสียหายที่ถูกขโมยไอเดียในครั้งนี้ค่ะ หนังสือ Decoded นะคะเล่าถึงเพลงดังของ เจย์ ซี และที่มารวมทั้งความหมายของเพลงเหล่านั้นค่ะซึ่งเว็บไซต์ขายของยอดฮิต Amazon.com ถึงกับยกย่องว่า
That we have like 70% of the artists already came.
เจย์ ซี เป็นเทพแห่งดนตรี เพลงของเขาและความหมายของบทเพลงเหล่านั้น มีเรื่องราวบอกเล่าวัฒนธรรม เป็นงานศิลปะและถือเป็นประวัติศาสตร์เลยทีเดียวค่ะ
อืม